รถ พี พี วี เจ็ด ที่นั่งโฉมหน้าแชมป์คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ๆกันเลยทีเดียวยังไม่ได้ปรับสภาพการใช้งาน พื้นที่ภายในกว้างขวางน่าใช้งานนะคะสำหรับคันนี้นะ ในส่วนของด้านหน้าของเขามาพร้อมกับเบาะหนังสีเบจติดแอร์รอบคันสามารถพับเบาะได้นะ ในส่วนของด้านหน้าระบบเซ็นทรัลล็อกพวงมาลัยสี่ก้าน ใส่เครื่องเล่นซีดีหน้าจอทัชสกรีนแอร์ออโต้เกียร์ออโต้มาให้เบาะหนังสีเบจปรับไฟฟ้าในส่วนคนขับมาให้นะคะ ใครมองหาโฉมนี้อยู่รุ่นนี้หายากสนใจคันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปเต็มกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้มาพบกับพิมพ์เพชรยนต์นะคะ พิงอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สุวินทวงศ์ สี่สิบหก สำนักงานใหญ่สาขาที่ สาม ของเรา ศูนย์รวมรถมือสองย่านที่ใหญ่ที่สุดในย่านสุวินทวงศ์นี้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ พิงพามาดูรถรถบ้านมือเดียวสวยๆเลยคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ๆกันเลยทีเดียวนะคะ คุณลูกค้าได้เป็นตัวโฉมหน้าแชมป์นานๆทีจะเข้ามานะคะโฉมนี้นะ ใครที่มองหาโฉมนี้อยู่นะคะ อยากได้คันนี้นะคะ โทรสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม เบอร์พิงแอดไลน์ได้นะคะ ได้เป็น Toyota Fortuner สามจุดศูนย์ ตัว V ขับ สอง ปี สองพันสิบสอง นะคะ ราคานี้สุดพิเศษแน่นอนนะคะ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เครดิตดีลูกค้าสามารถจัดยอดฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ดอกเบี้ยนะบอกก่อนว่ารถปีต่ำดอกเบี้ยจะสูงหรือลูกค้าจะซื้อสดโทรสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาก่อนได้เลยนะคะ เดี๋ยวพิงจะพาคุณลูกค้านะคะ ไปดูรายละเอียดคันนี้กันได้เลยค่ะ ด้านหน้าของเขากระจังหน้าจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้ของทางศูนย์โตต้าไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ daytime running light กระจังหน้าด้านล่าง จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ ตัวนี้ได้เป็นตัวโฉมหน้าแชมป์ นานๆทีเขาจะเข้ามาและตัวนี้เขาได้เป็นรถบ้านมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ ยังไม่ได้ปรับสภาพในส่วนของรอบตัวรถนะคะ หรือภายในต่างๆ เดี๋ยวพิงพาไปชมกันเลยนะ ในส่วนของล้อตรงนี้ได้เป็นล้อแม็กนะคะ เป็นแม็กแท้เดิมจากโรงงานได้ยางปี สองพันยี่สิบสอง มีราวบันไดสีดำมาให้อีกด้วยนะคะ ไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี มาให้เรียบร้อย มือจับตัวนี้จะได้เป็นแบบโครเมียมมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะ ในส่วนของภายในตัวนี้ได้เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกมาให้ กระจกตัวนี้ปรับไฟฟ้ามีมาให้นะคะ ลำโพงด้านข้างจัดให้พร้อม กระจกแท้เดิมจากโรงงานนะคะ ยางเดิม ไม่เสื่อมสภาพเลย ตัวล็อกเด็กหรือรอยเม็ดอาร์ตต่างๆให้ครบ มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้ด้วยนะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำได้เป็นพวงมาลัยสี่ก้านมาให้ใส่เครื่องเล่นซีดี หน้าจอทัชสกรีนแอร์ออโต้คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้มาให้นะคะ เบาะหนังสีเบจตัดด้วยตะเข็บสีเทานะคะ ได้เบาะหนังปรับไฟฟ้าในส่วนคนขับมาให้อีกด้วยนะ ตัวน็อตต่างๆสังเกตได้เลยไม่เคยขยับออกจากที่ นะคะ ลูกค้าเรามีการตรวจรถให้นะคะยางเดิมไม่เสื่อมสภาพ โครงสร้างตัวรถของเขาก็เดิมๆกันเลย คอนโซลหน้าของเขาจะเป็นสีเทา two-tone ภายในก็จะเป็นสีเทาตัดขอบด้วย สี โครเมียมสวยๆมาให้แบบนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะ กุญแจตัวนี้นะคะจะได้เป็นกุญแจ keyless มาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วย เดี๋ยวพิงพาไปดูในส่วนของเลขไมล์กันเลยนะคะ สตาร์ทเรียบร้อยนี่ สำหรับคันนี้เลขไมล์วิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นกิโลได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานมีมาให้นะคะ ใส่เครื่องเล่น ซี ดี หน้าจอตรงนี้เป็นจอ Android สาม เดี๋ยวพิงจะมีการเช็คในส่วนของจอให้แอร์ตัวนี้ได้เป็นแอร์ออโต้นะคะ มาพร้อมกับเกียร์ออโต้มาให้นะ พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งาน ไฟฉุกเฉินปกติเลยนะคะ แล้วก็มีช่องใส่ของด้านบนนะคะ ใส่แว่นตาต่างๆได้เลย ไฟติดตามปกตินะคะ คุณลูกค้าแล้วก็ ม่านบังแดดก็ปกติเลยพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยสีก้าน เพิ่มระดับเสียงลดระดับเสียงได้เรียบร้อยนะคะ พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานสุดๆ ราคานี้ถือว่าดีมากๆนะ ไม่ถึง ห้าแสน กับราคาอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีลูกค้าสามารถจับฟรีดาวน์ได้เลยนะ แต่ว่าดอกเบี้ยอาจจะสูงนะคะ เพราะว่าตัวนี้ได้เป็นรถปีต่ำ ติดแอร์รอบคันมาให้เบาะหนังสีเบจ สวยๆมาให้แบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำให้ด้วย นะ สามารถพับเบาะได้นี่ พับเบาะเรียบได้ นะคะ พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งาน ออปชั่น ฟังก์ชันครบเครื่องจัดให้เต็มๆเลยสำหรับคันนี้ ในส่วนของยางด้านหลัง ตัวนี้ได้ยางปี ยี่สิบสอง มาให้ นะคะ แล้วก็ได้แม็กสีเทา แม็กแท้เดิมจากโรงงานเป็น แม็กของทางศูนย์โตต้าโดยตรงเลยนะคะ ต่อเลย ในส่วนของชุดไฟท้ายตัวนี้นะคะ แบบ แอล อี ดี มาให้ระบบเซ็นเซอร์อีก สองจุดอยู่ตรงด้านหลัง มีไฟทับทิมสีแดงมุกมาให้เรียบร้อย ไฟเบรกดวงที่สาม กระจกไร้ฝ้า ตัดขอบด้วยโครเมียมมาให้นะคะสำหรับคันนี้นะ เป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ เป็นตัว V มาให้ด้วย ในส่วนของด้านหลัง เป็นรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งติดแอร์รอบคันนะคะ สามารถพับเบาะไปตรงด้านข้างทั้งสองฝั่งได้ แล้วก็มีในส่วนของ พรมนะคะ แล้วก็ถาดรองด้านหลังมาให้ ชุดไฟท้ายของแท้ ริ้วรอยต่างๆไม่มี ชุดไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ของแท้เลยนะคะ ตัวน็อตสีเดียวกับตัวรถมาให้นะคะ รถเข้าใหม่ตัวนี้ยังไม่ได้ปรับสภาพการใช้งาน เดี๋ยวเรามีการเก็บงานให้นะคะ เก็บงานภายในภายนอก แล้วก็ตัวนี้มีกล้องถอยหลังมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วย สปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่สาม ติดฟิล์มรอบคัน มาให้นะคะ ติดคิ้วกันสาดมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลย สำหรับคันนี้นะ แล้วก็มีสเกิร์ตด้านหน้า สเกิร์ตด้านข้าง เขามีมาให้ เขาได้ชุดแต่งมาให้อีกด้วย แต่ตัวนี้เขาติดสติกเกอร์ในส่วนของตัว ที อาร์ ดี แต่ตัวนี้จะไม่ใช่ตัว ที อาร์ ดี นะคะ แจ้งก่อน ในส่วนของยางด้านหลังยางปี สองพัน ยี่สิบสอง แม็กสีเทาแม็กแท้เดิมจากโรงงานมีมาให้เลยนะคะ มีรางบันไดมาให้ด้วยมือจับแบบโครเมียมมาให้ นะ พื้นที่ภายในกว้างขวางน่าใช้งานสำหรับคันนี้ ปิดเปิดแบบออโต้มาให้เรียบร้อย นี่ใช้ได้ตามปกติเลย มือจับแบบโครเมียมกระจกของทางศูนย์โตต้าโดยตรงเลย นะคะ คุณลูกค้าทั้งตัวล็อกเด็กต่างๆ ให้ครบเลยนะ แต่ตัวนี้ไม่ใช่ตัว ที อาร์ ดี นะ เป็นเครื่อง สามพัน นะคะ คุณลูกค้าพื้นที่กว้างขวางน่าใช้งาน สำหรับใครที่มองหารถครอบครัวนะคะ เป็นรถ พี พี วี เจ็ด ที่นั่งวันนี้เลย คันนี้มันเพิ่งเข้ามา ใหม่ๆนะ แล้วก็พิงก็มาอัปเดตให้กับพี่ๆดูนะคะ ใครที่อยากได้โฉมหน้าแชมป์เอาไว้ขับกลับบ้านในช่วงเทศกาลนี้ วันนี้เลยนะคะ ไม่อยากเสียดอกเบี้ยอยากซื้อสดในงบอยู่ประมาณเท่านี้พิงแนะนำเป็นคันนี้เลย Toyota Fortuner สามจุดศูนย์ ตัว V นะคะ ขับสอง ปี สองพันสิบสอง สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น นะคะ เลขไมล์ถือว่า น้อยนะคะสำหรับคันนี้สำหรับรถปี สิบสอง นะ เลขไมล์ถือว่าน้อยมากๆนะคะ สนใจคันนี้ติดต่อหาพิงได้เลย ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม เบอร์พิงแอดไลน์ได้ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะ มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ สังเกตได้จากตัวน็อตไม่ขยับออกจากที่สติกเกอร์มอกนะคะรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ แผ่นเพจเช็คได้จากเลขตัวเครื่องเลขตัวถัง แบตเตอรี่หนูเช็คให้ ถ้า ค่าของแบตเตอรี่มันอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนูเปลี่ยนให้เลยนะคะ เปลี่ยนลูกใหม่ให้ ชุดไฟหน้าของแท้ คานเดิมตรงแท้จากโรงงานรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ชุดไฟหน้าของแท้ คันนี้เป็นเครื่อง สามพัน นะคะ คุณลูกค้า แล้วก็จุดแต้มสีรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ มีครบ ตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวาฝากระโปรงรอยเม็ดอาร์ต มีให้นะคะ ตรวจรถให้ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการ เช็คให้แอร์ไฟแบตเตอรี่ เช็คทุกอย่างให้นะคะ เช็คในส่วนของหม้อน้ำพัดลมสายพานราวลิ้น เราเช็คให้ทุกอย่างเลยนะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากได้รถ พี พี วี เจ็ด ที่นั่งที่เป็นตัวโฉมหน้าแชมป์ ตอนนี้เข้ามาแล้วหนึ่งคันนะคะ แล้วก็ ราคาถือว่าดีมาก แล้วก็เลขไมล์ถือว่าไม่น้อย เจ้าของเดิมอ่ะเขาดูแลดีมากๆ ได้เป็นรถบ้านให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ ได้เป็น Toyota Fortuner สามจุดศูนย์ ตัว V ขับสอง ปี สองพันสิบสอง กับราคาอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีนะคะ ลูกค้าจัดยอดฟรีดาวน์ได้ แต่ถ้าลูกค้าซีเรียสเรื่องดอกเบี้ย คันนี้พิงไม่แนะนำ เพราะว่าดอกเบี้ยมันสูง แต่ถ้าลูกค้าซื้อสดก็โทรสอบถามรายละเอียดค่ะพิงได้เลยตามเบอร์ที่พิงปักหมุดไว้ให้หรือยกถุงโทรหาเลย ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม เบอร์พิงแอดไลน์ได้นะคะ เข้าเมื่อขอโทษค่ะ เข้ามาดูรถตัวจริงหรือลองขับรถได้เลยที่สุวินทวงศ์สี่สิบหก มาเจอกับพิง ดูคลิปพิงมาติดต่อพิงเลยนะคะ จะดู TikTok หรือดูในส่วนของ YouTube ของพิงมารบกวนนะคะ ลูกค้าโทรหาพิงก่อนเข้าบริษัทหรือติดต่อพิงเพชรยนต์ได้เลยพิงเป็นพนักงานเซลล์และหรือเป็นพนักงานขายที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของพิงด้วยนะคะ คลิปต่อไปจะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ